ข่าวดีมาแล้ว ฝนตกยาวต่อเนื่อง รับฝนชุดใหม่ สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤษภาคม 2565 มาติดตามรายงานสภาพอากาศในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ เริ่มมีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้น หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศเข้าสู่ฤดูฝน โดยบางพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับน้ำฝน ก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านคอมเมนต์มาว่า เริ่มมีฝนตกบ้างแล้ว แต่ก็ยังคงไม่ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ โดยในบางพื้นที่จะมีฝนตกเพียงเล็กน้อยกระปิดกระปอยเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกันก็เริ่มมีสัญญาณที่ดี เนื่องจากในวันเสาร์วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ จะมีมวลอากาศเย็นแผ่เข้ามา ประกอบกับลมมรสุมที่ประเทศไทยจะได้รับทำให้เกิดการยกตัว และมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในหลาย ๆ พื้นที่ ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใด พื้นที่ใดบ้าง และวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีพื้นที่ไหนมีฝนตกเกิดขึ้นได้ ไปติดตามตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ในช่วงกลางวันที่ผ่านมา เริ่มมีฝนตกโปรยปรายลงมาแล้วในหลายพื้นที่ โดยในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ในช่วงเวลา 19 นาฬิกา จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมพื้นที่หลายจังหวัดได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แพร่ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำภู ขอนแก่น บึงกาฬ นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สระแก้ว ส่วนในบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกกระจายตัวเล็กน้อยเท่านั้นในช่วงเวลาดังกล่าว จากนั้นมาดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 21 นาฬิกา จะเห็นได้ว่ากลุ่มเมฆฝนยังมีอยู่มากในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง และภาคกลางตอนบน จะมีฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ในบริเวณจังหวัดพิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ หนองบัวลำภู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ ขอนแก่น สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ซึ่งในบางพื้นที่จะมีฝนตกกระจายตัว ตกหนักได้ในบางพื้นที่ จากนั้นมาดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 13 พฤษภาคม 2565 จะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยยังคงปกคลุมอยู่ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนในพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝน จากนั้นมาดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 13 นาฬิกาจะเห็นได้ว่าลมที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากฝั่งทะเลอันดามันทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนเริ่มมีความชื้นเพิ่มมากขึ้นแต่ยังคงไม่มีฝนในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ ส่วนในบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จากนั้นจะดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 14 นาฬิกาจะเห็นได้ว่ามีฝนเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกซึ่งลักษณะของฝนจะตกกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่รวมไปถึงในบริเวณภาคใต้ตอนล่างด้วย จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 19 นาฬิกา ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนดังกล่าวจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในบริเวณที่ยังคงไม่มีฝนในช่วงเวลากลางวันและจะทำให้มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบริเวณตอนกลางของประเทศและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนในพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝนค่ะและเมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 21 นาฬิกาจะเห็นได้ว่ามีฝนเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือตอนบนที่จังหวัดเชียงรายและน่านส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกกระจายตัวโดยมีฝนตกหนักในบริเวณตอนบนเช่นกันส่วนในพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝน จากนั้นมาดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 จะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนดังกล่าวยังคงตกกระจายตัวเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนส่วนในพื้นที่อื่นๆก็ยังคงไม่มีฝนค่ะ และจากที่เราดูโมเดลต่อไปเรื่อยๆฝนที่เกิดขึ้นส่วนมากจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายถึงค่ำ และเมื่อเราดูโมเดลต่อไป จะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้เคลื่อนตัวแผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศเวียดนามและสปป.ลาว จึงทำให้บริเวณประเทศไทยเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากการดันเข้ามาของมวลอากาศเย็นที่เหมือนกำแพงดันความชื้นมาปะทะกับความร้อนชื้นที่พัดเข้าจากฝั่งทะเลอันดามัน จึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ตอนบน และหลังจากนั้นในบริเวณภาคเหนือจะได้รับอิทธิพลทำให้มีฝนตกหนักเช่นเดียวกันในวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ซึ่งนอกจากจะตกหนักในบริเวณภาคเหนือแล้วยังมีฝนตกหนักในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วย โดยลักษณะของฝนที่เกิดขึ้นจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่กระจายตัวอยู่ในแต่ละภาคแต่ละจังหวัด จากนั้นเมื่อเราดูโมเดลต่อไปในช่วงวันที่ 18-19 พฤษภาคม 2565 จะเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน และเคลื่อนตัวมาทางประเทศบังคลาเทศและเมียนมา ซึ่งยังไม่แน่ชัดว่าการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะไปในทิศทางใด หากเคลื่อนตัวไปทางประเทศบังคลาเทศ จะทำให้บริเวณภาคเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมาก หากเคลื่อนตัวไปทางบริเวณประเทศเมียนมา จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทย ทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันแบบยาวๆอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงต้นฤดูฝนนี้จะมีฝนกันแบบยาวๆ พอได้เก็บกักน้ำเอาไว้ใช้สอย เนื่องด้วยจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการแจ้งเอาไว้ว่า ช่วงตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคม จะเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือ และเฝ้าติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ